สวัสดีครับผมเดย์พรีเมียมครับวันนี้ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับวันที่9เดือน9นะครับวันนี้ลูกค้าออกรถกันเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวลูกค้าชื่ออะไรครับ
สมเจตครับ
น้องสมเจตนะครับอันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับเป็นน้องที่น่ารักคันนี้คันที่2ละนะครับวันนี้มาออกรถอะไรครับน้องเจต
ก็ ISUZU ครับ
ISUZU 4 ประตู
สอง ครับ2022
2022 นะครับตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว LDA นะครับเดี๋ยวคันนี้คอยดูเดี๋ยวน้องเจตจะเอาไปแปลงโฉมให้สวยเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารูปสวยๆมาลงเพจให้ลูกค้าดูนะครับแล้วทำไมลูกค้าถึงออกรถ ISUZU ครับถามก่อนเลย
ก็ บริการดีครับ
อ๋อบริการดีนะครับแล้วรถเป็นไงถึงเลือกออก ISUZU
ครับ สวยครับชอบครับ
ชอบเนาะน้องเจตเนาะนะครับเพราะว่าน้องเจตเป็นคนหนึ่งที่แต่งรถได้สวยมากนะครับผมแล้วเป็นไงบ้างเรื่องสัญญาผ่านง่ายไหม
ขาดง่ายมากครับอนุมัติไว
แล้ววันนี้ได้รถ อนุมัติไวนะครับได้รถตามเลิกไหมวันนี้เลย
ครับผมตามเลิกที่กำหนดไว้
9 เดือน 9นะครับเพราะน้องเจตประมาณแค่เดือนหนึ่งเนาะประมาณ
ครับผม
เดือนหนึ่งก็รับรถได้แล้วนะครับผมนะครับอยากจะให้น้องเจตฝาก ถึงลูกค้าทุกๆท่านว่าอยากให้ออกรถเป็นยังไงบ้างอะไรครับ
ก็ถ้าจะออกก็แนะนำเลยครับที่นี่ครับบริการดีจริงๆครับ
ครับผมISUZU ซ.แสงมงคลอยุธยาสำนักงานสายเอเชียเดย์พรีเมียมยินดีให้บริการนะครับลูกค้าสนใจรถป้ายแดงเบอร์โทร 0933659463 เดย์และลูกค้าลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ